วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวจะพามาให้พบกับคุณพ่อ เราจะออกไป ธุระด้วยกัน แต่ก่อนที่จะออกไปธุระด้วยกัน เราก็ต้องทานข้าวให้อิ่มท้องก่อน นี่ก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้ว มาทานข้าวกันให้เสร็จ แล้วก็ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปพบคุณพ่อนะ หลายๆท่านก็คงไม่ค่อยได้เจอนะคะ เออ เคยทำคลิปนานๆครั้ง ก็จะเห็นแต่JeezzyYคนเดียวเนี่ยนะ วันนี้ก็เลยจะมาให้ชมคุณพ่อนะคะ นี่ผู้สูงวัยอยู่ในวัย เก้าสิบห้า แล้วนะคะ ก็ให้ได้ชม คุณพ่อนี่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ระมัดระวังตัวใส่แมสตลอด พอเข้าบ้านแล้วถึงจะถอดแมส เราก็เพิ่งไปโบสถ์มาเสร็จเรียบร้อยก็นั่งคุยกันนะคะ เนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวมาทานข้าวกันก่อน เออ นี่นะคะ มีเป็ดพะโล้ วันนี้ได้เป็ดพะโล้ก็มีซื้อมาครึ่งตัวนะคะ นี่อย่างนี้ แล้วก็ผลหมากรากไม้อีกเยอะเลย เออ สละนะ สละสุมาลี แล้วก็ อะไรอะ <coughs> ลองกองนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีชื่อเรียกกันหมด แต่จำชื่อเขาไม่ได้แล้วลองกองเขาชื่ออะไรก็ซื้อมาอย่างละกิโลเนี่ย อ่า ตอนนี้เราก็มาจะมานั่งโต๊ะทานข้าวกันนะคะ ก็จะทานกันสองคนกับคุณพ่อเนี่ย คนอื่นเขาก็ทานแล้วนะคะ เขาก็ธุระของเขา ก็ทานข้าวกันเรียบง่ายนะคะ สบายๆ เดี๋ยวทานอิ่มแล้วก็จะมีผลไม้ ตามด้วยน้ำวงน้ำหวานอะไรอีกนิดหน่อยกาแฟนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟตบท้ายกันเนี่ย ก็พูดคุยกันสบายสั้นๆนะคะ นี่นะคะ อาหารของเราก็วันนี้ก็คือเป็ดพะโล้เจ้าอร่อย ทุกครั้งที่ทานเป็ดพะโล้ก็จะนึกถึงคุณแม่ เพราะเป็นอาหารที่ชื่นชอบมากๆของคุณแม่ คุณแม่JeezzyYจะชอบเป็ดพะโล้มากๆนะคะ อะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นเป็ดพะโล้เป็ดย่างเนี่ยชอบมากทั้งนั้นนะคะ วันนี้เราทานไปแล้วก็คุยไปคุยถึงคุณแม่นึกถึงคุณแม่บอกทานเผื่อคุณแม่นะคะ นี่นะคะ ก็JeezzyYนี่ของสำหรับJeezzyYหนึ่งจานอย่างนี้นะ ของคุณพ่อก็หนึ่งจานอย่างนี้เราก็ตักเป็นให้ไปเลยหนึ่งจานนะคะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันสั้นๆ จะได้ว่ามีเห็นผู้คนคนอื่นบ้าง หลายๆท่านบอกว่า เอ้ย JeezzyYอยู่บ้านคนเดียวเหรอ อย่างที่เคยคุยนะคะ อยู่กันหลายคนแต่เขาไม่ประสงค์ออกกล้องเนี่ยนะคะ วันนี้ก็เลย เออ มาทานข้าวด้วยกันทานกับคุณพ่อก็ไม่ได้ออกรูปคุณพ่อมากมายนะคะ ก็พูดคุยกันสบายๆตามสไตล์JeezzyYอย่างเนี้ยนะคะ ทานเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะออกไปธุระข้างนอกกันนะคะก็เล่าสู่กันฟังนะคะ การใช้ชีวิตของJeezzyYนี่วันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วก็มีธุระปะปังจะได้ไปไหนกันก็ได้เต็มวันนะคะ อย่างที่บอกอะวันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวเราก็จะอยู่กันทั้งครอบครัวแล้วก็ไปธุระปะปังอะไร ก็มีคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่นะคะ ของ JeezzyY ก็เป็นที่รักมากๆ คุณพ่อก็เออโอเคเราลูกเป็นลูกสาวดูแลใส่ใจ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ชื่นชอบก็กดไลค์กดตามกดติดตาม